สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ Delta Grand Opening แตก par วันแรกเป็นยังไงกันบ้าง
มาดู Grand Opening แจกอะไรกันบ้างไหมวันนี้นะครับ พบกับ
<laughs>
Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินสำหรับคุณนะครับ
ครับ
แผนการเงินการลงทุนความรู้เรื่องการเงินทั้งหมดมาดูวันนี้สรุปหุ้นวันศุกร์กันและเป็นวันศุกร์ที่ไม่ธรรมดานะครับข้อแรกเป็นศุกร์ก่อนที่จะหยุดยาว3วัน
อ่าฮะ
ข้อ2ศุกร์นี้พี่เดลต้าขาใหญ่ในตลาด volume ซื้อขายอันดับหนึ่งต่อเนื่องกันแทบทุกวันอ่ะวันนี้แตกพามาอัปเดตดูกันนะครับวันนี้สถานการณ์วันศุกร์เป็นยังไงนะครับ
ครับ
ก่อนดูอย่าลืมนะครับฝาก like Subscribe ฝากแชร์กันนะครับทำท่าจะไปได้ดีในเช้าๆพี่นิก
ใช่ครับ เช้าเหมือนจะดี
วิ่งบวกตั้ง11จุดแล้วนะ
อ่า
ไปทำท่าจะไปเพราะว่าจริงๆเมื่อคืนดาวโจนส์ก็เด้งแรงนะและเอเชียก็เด้งกันแล้วนะ
อืม
หลังจากตอนบ่ายๆก็เริ่มค่อยๆถอยซึมลงตามสไตล์ของตลาดบ้านเราผมไม่แน่ใจว่าตลาดเมืองนอกก็เป็นกันไหมนะเคยไม่ได้ไปดูเขาไอ้ตลาดบ้านเราเวลาที่จะมี long weekend เมื่อไหร่อ่ะก็อาการจะซึมๆแบบเนี้ย
อันนี้ไม่เรียกซึมแล้วจารย์
<laughs>
<laughs> ไหลเป็นน้ำตกเลยเนี่ย
ไหลกลับมาอยู่ในติดลบไป2จุดหรือ 0.14% แต่ volume ไม่เยอะอะ volume 45,000 ล้านแบบนี้
ครับ
ช่วงนี้ volume แห้งเวลา volume แห้งแบบนี้มันจะส่งผลนะก็คือจะลากหรือจะทุบราคาง่ายมากทีนี้ใช้ทุนน้อยอะ short sell เปรี้ยงเดียวหุ้นลงเลยเวลาหุ้นซึมๆอะ
ครับ
ทุนจะไม่เยอะงั้นเซ็ตนะครับเซ็ตอาการแบบนี้ก็อาการยังคงต้องบอกว่าเพลงยุค 90 ว่าอาการน่าเป็นห่วงอยู่ครับ
<laughs>
1,518 จุดคือแนวรับถัดไปครับส่วนแนวต้านก็ใกล้ๆเนี่ยครับอยู่ 1,541 จุด 1,540 จุดที่เป็นแนวรับเดิมที่อย่าหลุดอ่ะมันดันหลุดแล้วไงตอนนี้แล้วก็ยังไม่มี
อืม
divergence จะกลับตัวด้วยสำหรับเซตนะครับเรามาดูหุ้นกันตัวแรกดูใครครับพี่นิกวันนี้
อ่ะ พี่เดวก่อนเลยครับ
พี่เดลก่อนวันนี้นะ
โอ้โห
พี่เดลก็แตกพานะครับแตกพาวันนี้
ตาม วันนี้ผมตามทั้งวันนะครับเมื่อเช้าเมาเข้า
คือพี่เดลก็แตกพาเนี่ยพี่นิกบางคนที่ไม่ได้ตามข่าวมาดูก็ตกใจเฮ้ยทำไมเดลต้าลงเลย70กว่าบาท <laughs> คือเขาแตกพาก็ซอยพาจากเดิมที่มันเป็น1เขาเรียกพาเท่าไหร่นะ1บาทใช่ไหม
<laughs> ครับ
ก็เหลือ 0.1 ก็คือ10เท่าอ่ะราคาก็หาร10จากเดิมที่มันแต่เมื่อวานยืนตั้ง700-800
อืม
บาทใช่ไหมวานนี้700กว่าบาทใช่ป่ะแล้วก็เหลือ70กว่าบาทวันนี้แตกเสร็จมีแผนจะดิ้นรนขึ้นอยู่นะไปถึงประมาณแถวโซนเกือบ700เกือบ800ใช่ไหมเกือบ80 บาทใช่ไหมวันนี้
ครับใช่ ครับ
ก็มีการดิ้นรนขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าไปแตะ80 บาทวันนี้แล้วก็ร่วงกลับลงมาเลย volume นี่ peak volume ขาย peak มากพี่นิกวันนี้นะขอเช็คดูสัดส่วนการขายที่ก็ขาย 53% อ่ะวันนี้แรงซื้อ40กว่าเปอร์เซ็นต์ 17% 40% แบบนี้ครับ
ครับ
volume เล่นกัน peak ทีเดียวการพักตัวแบบนี้คือทรงถ้าซูมดูใกล้ๆเนี่ยทรงเนี้ยลักษณะเป็น head and shoulder คือมีหัวมีไหล่อยู่แล้วแล้วก็หลุดไหล่ อย่างที่บอกแต่เมื่อวานมันหลุดไหล่ช่วงนี้ไม่ดีแล้วเรามาอยู่ใต้ EMA 10ด้วย วันต่อมาก็หล่นเปรี้ยงลงมาเลยอันนี้หล่นลง ใต้ EMA 89 เลยการพักอยู่ตรง EMA 200 แบบนี้นะครับแล้วไม่มีสัญญาณ divergence ให้เห็นแบบนี้น่ากลัวถ้าหลุด EMA 200 คือจะเข้าขาลงรอบใหม่แบบสมบูรณ์แบบเลยนะสำหรับเดลต้า ทีนี้สัญญาณก่อนนั้นอย่างที่เราบอกก็เตือนมาตั้งแต่โซนนี้ละโซนนี้เริ่มเตือนแล้ว
ครับ
โซนนี้คือ เราก็เคยเตือนนะถ้าไปดูคลิปก่อนบอกเอ้ย divergence ก็เริ่มมานะพี่อย่าเพิ่งยุ่งช่วงนี้นะ
คือถ้า delta มาคลิปไหนเตือนทุกคลิปเลยดีกว่าอาจารย์
ใช่นะ divergence ก็มาแล้วเพราะฉะนั้นคือฝั่งเทคนิคก็มีสัญญาณเตือนสาย VI อย่างจารย์นิเวศก็เตือนนะพอมายืนแบบนี้ถามว่าแนวรับถัดไปจะไปอยู่ตรงไหนก็โซนรับ70 บาทแล้วพี่นิก
อือฮึ
แนวรับเขาแบบตัวกลมๆนะ70 บาทนะจิตวิทยาคือถ้าหลุด EMA 200 ไปดูที่70 บาทก่อนคือถ้าจะไปดูตรงเทคนิคนะแนวรับไปอยู่เนี่ยไกลๆไปนะ
55
50 กว่าบาทเลยพี่นิกแต่เทคนิคนะใช่ไปนู่นเลยขอดูนี่โซน lower low ของเขาในอดีตประมาณแถวๆนั้น60 บาทประมาณนู้นเลย
อืม
แต่ว่าระยะสั้นถ้าไม่ทุบกันแรงมากนะเกิน70 บาทน่าจะเป็นแนวเด้งสักรอบหนึ่งก่อนเพราะมัน oversold มากแล้วด้วยสำหรับ delta ต้านก็ 80 บาทเนี่ยต้านวันนี้แหละ
อืม เมื่อเช้านี่
ส่วน
ไล่กันต่อหน้าต่อตาผมเลยพูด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 
ไม่ <laughs>
ไล่ราคากันจนผมหน้าซีดเลยโอ้โหเข้าขาพุทธไว้
นึกว่าเอาแล้วนึกว่าโดนแล้วใช่ไหม
<laughs> นึกว่าโดน
<laughs> นะสุดท้ายก็กลับมาเป็นไปตามฟอร์มของเขาไม่ดื้อเทคนิคนะเทคนิคจะลงเขาก็ลงนะ
<laughs> นั่นแหละเป็นไปตามเทคนิคเลยดีแล้ว
ครับ
<laughs> อ่ะ
มาตัวต่อมาครับ
XO ครับ
XO นะครับ XO ครับ XO สายอาหารต้องบอกว่าสวนตลาดได้ดูเดือดมากนะฮะ big white volume ด้วยพี่นิก volume มาแบบ peak กว่า เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โห
ตั้งแต่เดือน
เดือน 12
12 volume เนี่ย4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย 3-4 เดือนเนี่ยเขา peak ที่สุดแล้ววันนี้นะครับ volume peak มากแล้วก็สัญญาณแบบเนี้ยลักษณะการลงมาทำ low นะครับลงมา low แล้วก็ oversold ใน RSI ด้วยหลังจากนั้นก็เริ่มกลับตัวยก high ขึ้นมาจากนั้นก็ทำเป็น higher low แล้ว higher low ตรงนี้ ถ้าใครเคยเรียนนะครับนักเรียนรุ่นที่เคยเรียนนะครับ price pattern เลยชัดเจนแล้ว triple bottom อ่ะหรือ tweezer bottom รักษาทรงไม่ให้หลุดละตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยยกขึ้นจากนั้นพอยกเสร็จทำ higher low อีกครั้งทรงนี้แหละใช่แล้วพี่นี่ทรงเตรียมตัวแล้ว ตรงนี้หลังจากนั้นวันนี้ท่ามกลางตลาดซึมๆเขาไม่ซึมด้วยดูเดือดเลยมาอัดพร้อม big white เต็มแท่งด้วยนะปิดเต็มแท่งเลยบวกกับ volume มาเต็มเลยแบบนี้นะครับงั้น stop loss ถูกเลื่อนแล้วพี่นิกขึ้นมาอยู่ที่โซนประมาณแต่ 11.60 บาทรับกันไหวไหมแต่กลัวตกรถรับไหวไหม
<laughs>
แล้วเวลามี big white แบบนี้จริงๆแนะนำว่าแต่มันเต็มแท่งอะนะเต็มแท่งแล้วมาจ่อต้านเดิมเนี่ยแบบนี้ก็มีโอกาสเปิดกระโดดได้ นี่นะ แต่ว่าเนื่องจากมันต่อครั้งต่อไปแนวต้านใหญ่มาก EMA 200 เลยพี่ตอนนี้
ครับ
คือวันนี้เขากระชากทีเดียวอ่ะจากเดิมราคาเดิมที่อยู่แถว EMA 10เนี่ยผ่านทั้ง50ผ่านทั้ง89ได้มาแบบมหัศจรรย์มากนะครับงั้นต้านถัดไปก็ต้านถัดไปจะอยู่โซนประมาณนี้โซนนี้ตรง
อืม
lower high ในอดีตแถวๆสัก 13.3 ซึ่งจะเป็นโซนที่ไปปะทะ EMA 200 พอดี เพราะฉะนั้นไปถึงชุดนั้นก็ไปดู price action กันนะ ดู price pattern ดู bid offer ว่าจะผ่านได้ไหม volume เข้ามาแรงก็อาจจะมีสิทธิ์ผ่านได้แต่ส่วนใหญ่นะมาจากแบบเนี้ย
ครับ
มันน่าจะไปชนแล้วพักก่อนแหละงั้นสำหรับถ้าคำแนะนำผมว่ารอย่อน่าจะดีกว่าตัวนี้ครับ
ครับ
ครับตัวต่อมาครับ
เซเป้ครับตัวนี้นี่ก็มหากาพย์เหมือนกันภาพใหญ่นี่คือสุดยอดมาก
SAPPE XO ก็อาหาร
อ่า
SAPPE ก็อาหารนะ
ครับ
ขายเครื่องดื่มเหมือน SAPPE ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องบอกโอ้โหภาพรวมเขาเนี่ยกราฟรวมตรงนี้ถ้าเอา price pattern จะเป็นขาขึ้นและไต่ EMA 10มาตลอดด้วยนะ volume ก็พอใช้ได้นะ
ครับ
เพียงแต่ถ้าเข้าตอนนี้ดูนี่เลย
ครับ
RSI เขาส่งสัญญาณเตือนเหมือนกันนะคล้ายๆ delta นะ
เหมือนเลยแหละจานไม่คล้าย
เริ่มเตือนแล้วนะพี่
เอ
<laughs> ต้อง
อ
ไปดูนะต้องระวังในการเข้าแล้วจังหวะคือเขาจะเข้าไปต่อในแบบพร้อมลงเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าเวลาที่เขาหลุด stop loss เนี่ย แบบนี้ stop loss แรกต้องไปเลยนะ
อืม
ถ้าจะเข้านะแล้วก็วางวินัยดีนะก็คือถึง
อ่าครับ
target price เมื่อไหร่ take ก่อนเลยอย่าเสียดายไม่ต้องสนว่าจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนขายหมูอะไรขายเถอะตอนนี้นะ
เออ
<laughs> สัญญาณเตือนแบบนี้ขายทำกำไรได้ทำก่อนแล้วกันนะครับ
อะไร คือใครจะพูดไงช่างเขาเงินเราเอาเงินเราไว้ก่อน
ตอนนี้ stop loss ก็จะถูกเลื่อนมาไว้ตรงโซนแถวๆสัก 57.75 พี่นี้
ครับ
ตรงนี้ครับ 57.75 นะแต่แนวต้านไปดูต้านไม่แน่ใจว่า time frame week ยังไม่เห็นเลยนี่ของมัน
มัน
all
มัน
time high เรียบร้อย
มันนี่ชันมากหายแล้วหายอีก
เป็น all time high เรียบร้อยแล้วนะเพราะ
ครับ
all time high แนวต้านถัดไปก็จะไปอยู่ที่ทรงประมาณวางไว้ประมาณสักโซนสัก65 บาทใกล้ๆก่อนนะ
อืม
65 กับ 70 บาทเป็นแนวต้านจิตวิทยากลมๆสำหรับ SAPPE นะ
ครับ
เพราะว่าเขามาไกลมากแล้วก็เป็น all time high แล้วด้วยบวกกับเริ่มทำทรงเหมือนกับเรียกว่าจะไม่ไปแล้วด้วยดูว่าคือถ้าดู time frame week ไล่ย่อมาก็มันก็สมควรจะสิ้นสุดแล้วนะ
อืม
ใกล้จะจบใกล้จะถึงเวลาพักเขาแล้วนะครับสำหรับ SAPPE ครับงั้นก็โซนนี้ต้องบอกว่าแต่ถ้าเป็นผมก็
ครับ
wait and see ก่อนนะอ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับตัวนี้ก็วันเอ๊ะมีข่าวอยู่ตัวนี้ JMART ครับ
วันนี้มีข่าวอะไรครับ JMART
รู้สึกว่าจะซื้อหุ้นคืนอยู่นะครับ
อ๋ออะไรซื้อคืนนี้ JMART ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยเด้งเลย
อ๋อก็น่าซื้อแหละ <laughs> ใช้ต้นทุนไม่มากนี่
<laughs>
<laughs> ลงมาเซลล์มาตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่ <laughs> sell จนก็ทำ
ครับ เออ
low แล้ว low อีกนะ
ครับ
ไม่หมด low เพียงแต่ว่าความน่าสนใจนี้เขาทำ low ก็จริงแต่เริ่มมีสัญญาณ divergence นะ bullish divergence เริ่มยกขึ้นบ้างแล้วนะ
ครับ
เริ่มเห็นนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้โดยเทคนิคพวก divergence น่ะผมเห็นมาหลายตัวมากทีนี้ divergence ไม่ทำงานเว้ย
ใช่ผมก็เห็นเยอะเลยแบบเพียบทั้งพวกวันทั้งพวกกลุ่มสื่อกลุ่มหลายๆกลุ่มสัญญาณ divergence มาหมดเลยแต่ไม่ทำงาน
เห็น divergence แต่ลงต่อเห็น divergence แล้วลงต่อด้วยนะแล้วลงยังไม่ท่าที่ลงไม่เลิกด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยต้องระวังว่าถ้าตลาดไม่เป็นใจแบบนี้เนี่ยถึงจะมี divergence กันนะครับก็ตัวเคารพหลักคือ pattern ก่อนนะคือจะเข้าตอนนี้ถ้าเข้าได้ไหมเข้าได้แต่ว่าวินัยต้องเป๊ะตรงที่หลุด low cut อะพี่แล้วเวลาซื้อหุ้นที่ low แบบนี้เนี่ยต้องทำใจนะบางที10หุ้น cut สัก7อะพี่นี่
อืม
10หุ้นต้อง cut loss ถึง7หุ้นอาจจะไปได้สัก3หุ้นแต่พวกที่ซื้อที่ low เนี่ยเขาเรียกซื้อเพราะ RR มันคุ้มเพราะต้องเล่นตามวินัยก็คือ หลุดปั๊บ cut โดนไม่เท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ที่กำไรโอเค3หุ้นนั้นจะทำให้เป็นกำไรเมื่อหักลบกับ7หุ้นที่ cut ไปได้เลยนะ
อ่าใช่ครับ
งั้นครับ JMART 17.3 คือจุด cut นะครับถ้าจะเข้าแต่ตอนนี้ทรงของเขาคือเขาโหน EMA 10 มายาวนาน รอบนี้ขึ้นไปก็ไปแปะที่ EMA 10 อีกอะเราไม่รู้ว่าแปะแล้วมันจะทะลุไปได้ไหมแต่ว่าถ้าทะลุไม่ได้ตรงทรง stop loss ที่ให้เมื่อกี้ 17.3 cut นะครับ ส่วน แนวต้านนะครับรออยู่ ใกล้ๆก่อนเลยนะผมมองนี่ lower high ตรงนี้มันสักแถวๆสัก20ราวๆ20 22 บาทตรงนี้ครับโซนนี้ครับ22 บาทตรงนี้เป็น
ครับ
lower high ตรงนี้นะขอดูนิดนึงพอมันมีแท่งแดงใหญ่ตรงนี้รับไปด้วยพี่นิด
อืม
21 จุด
7.9
21.9 22 บาทประมาณนั้นแหละนะใกล้ๆตรงนั้นแนวต้านคงยังไม่ไปไกลมากหรอกแม้จะมี
ครับ
divergence แต่ตลาดมันแบบนี้ด้วยแล้วก็มันอยู่ใต้เส้น EMA ทุกเส้นไอ้พวกเนี้ยเป็นแนวต้านขวางแรง ที่สำคัญเลยสายสิญใหญ่พวกเนี้ยอาคมไม่แก่กล้าก็ยังไม่ผ่านง่ายๆเลย JMART
ครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับเราเพิ่งทำพื้นฐานกันไปเมื่อไม่นานนี้เองครับ OR ครับโอ้ย
OR เนี่ยข้อแรกนะครับข้อแรก divergence มาแล้ว แล้วก็เริ่มทำงานด้วยนะ divergence มาแล้วก็เริ่มทำงานแล้วด้วยมีสัญญาณกลับตัวเป็นเทรนในคลื่นนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขึ้นไปท้าทาย EMA 89 ละนะครับคือไปจ่อจ่อแล้วก็พักตรงนั้นเลยยังไม่ยอมลงมาสวยครับทรงมาสวยทีเดียวชุดนี้ pattern แบบนี้นะครับทำ pattern แบบนี้ถ้าเกิดเขาเป็นแท่งเริ่มบวกขึ้นไป ก็แสดงจะไปต่อเลยจะพักสั้นแล้วแต่ว่ามีโอกาสสูงที่จะมาไหมสไลด์แบบนี้ก่อน มีสไลด์แบบนี้ก่อนนะครับมีโอกาสสูงถ้าเขาสไลด์ลงมาแล้วประมาณผมมองมารับสักแถวๆสักโซนสัก 21.6 กำลังสวยพี่นิกออกมาแถวๆนั้น 21.6 ซึ่งมันจะไปเป็นแนวรับ EMA ของเขาอะในอดีตอะ
ครับ
EMA 50 ประมาณนั้นไล่รับแถวๆนั้นอะแล้วก็แนวต้านก็ไปรอสักโซนประมาณสักเนี่ยต้านแรกก็สัก 23 บาทนะสำหรับ OR ดูรู้ว่าไฮตรงเนี้ยแต่ถ้าดีผมมองยาวดีกว่า OR นะ ถือระยะกลางระยะยาวน่าจะโอเคกว่าถ้าตัวนี้
อืม
คุ้มดีตัวนี้ครับ stop loss ก็ใกล้ๆเนี่ย
ครับ
stop loss จริงๆ stop loss ของเขาจริงๆควรยังวางตรงนี้นะ low นี้นะเพื่อความชัวร์นะ
อืม
ประมาณ21 20.1 บาทโทษใช่ 20.1 ตรงนี้ครับแถวเนี้ย stop loss เขาสำหรับ OR
ครับ SMPC ครับ
SMPC เอ๊ะตัวนี้เราเคยทำพื้นฐานตั้ง
ยัง
ยังใช่ไหมอ๋
เป็นหุ้นตัวแรกๆที่เราเปิดดูตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆเลยครับตัวนี้
อใช่ไหม
แล้วก็หายยาวเลยครับ
ใช่ก็น่าหายอะไรพี่
<laughs>
<laughs> ดูแกรูดลงมาแต่หุ้นตัวนี้จริงๆแล้วเป็นหุ้นที่เคยจำได้อยู่ในกลุ่มที่ปันผลสูงเนี่ย SMPC ถามว่าทำไมลงขนาดนี้ไม่ต้องห่วงมันลงทั้งตลาดเราไม่รู้มันตอนนี้ <laughs> แต่เทคนิคยัง ขนาดนี้เขาลงมาเสร็จเนี่ยลังทำ low อีกรอบแล้วพอทำ low เสร็จเด้งขึ้นเนื่องจากเป็น oversold RSI เป็น oversold แล้วก็เด้งเด้งเสร็จไปชน EMA 10 แล้วก็หยุดอยู่ซึ่งลักษณะชนแบบนี้ถ้าจะเข้านะผมมองว่าให้เขายืนเหนือ EMA 10 สัก 2-3 วันก่อนค่อยว่ากัน
อืม
ถ้าเขาย่อลงมาแล้วไม่หลุด low ตรง low เดิมประมาณสัก 10.5 แล้วเริ่มเด้งก็พอได้เหมือนกันนะเรียก stop loss เขาขาดทุนกันไม่เยอะ แต่ถ้าถือยาวแล้วพอได้นะ เพราะว่าพื้นฐานปันผลก็โอเคเลยนะเป็นหุ้นปันผลสูงตัวหนึ่งแหละ
อืม
SMPC ส่วนแนวต้านกันเนี่ยนั่นแหละตรงนั้นแหละรับแต่สัก 11.4 ประมาณเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย 11.4 ที่คือเป็นแนวต้านที่ถ้าผ่านไปได้ก็ lower high ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณโซนสัก 12 บาท ซึ่งเป็น ประมาณ EMA 50 พอดีกับ SMPC ครับก็ลงมาเยอะแล้ว ขอดู time frame week นี่ลงมาจากไหนเนี่ยตัวนี้
โอ้โห
ประมาณสัก 16.9 นะครับ ลงเหลือ 11 บาท ลงมาเยอะ ลงมาเยอะแล้วตัวนี้นะต้องไปดูว่าติดตามงบการเงินก็เป็นไง ไตรมาส1ประกาศกันยังไม่แน่ใจตัวนี้ครับ
ครับ
เนื่องจากมันเป็นศุกร์ที่ต้องหยุดยาว เจอ long weekend ด้วยงั้นตลาดก็จะซึมๆแบบนี้แหละทุกวันศุกร์แต่โดยส่วนตัวก็ต้องบอกว่าส่วนตัวผมจะไม่ค่อยเข้าซื้อวันศุกร์มากนักยิ่งหยุดยาวแบบนี้ด้วย ไม่รู้ข่าวแล้วจะมาอีกตอนนี้แบงก์เบิง FRC ที่อเมริกาเองก็ เงินฝากหายไปตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้จะคุมอยู่ไหมที่อื่นโผล่บ้างไหมตอนนี้นะ <laughs> ครับงั้น
<laughs> ก็
ช่วงนี้กลยุทธ์ wait and see แล้วก็ถือเงินสดให้เยอะขึ้นตอนนี้นะครับ
ครับก็ง่ายๆ
รอจังหวะ
รอเท่ากับรวย
นะครับ ช่วงนี้ต้องอดทนรอ ส่วนใครที่ไม่มีสิทธิ์รอเพราะไปหมดแม็กแล้วโอเคไหม
หมดไม้
ก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะ จะหาจังหวะคัดเพื่อดึงทุนกลับกันตอนไหนได้บ้างนะต้องวางแผนนะครับตอนนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับ
ครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับก็คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับฝากกดไลค์เยอะๆด้วย
ครับเดี๋ยวถ้าจะไปกด Super Thanks โอนเดินเข้ามาก็โอเคนะ ขอบคุณเลยครับ
อ่า
<laughs> ครับ
<laughs> ครับ
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ